สวัสดีปีใหม่ครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ วันที่ 2 มกรานะครับ 2567 วันอังคารที่ 2 มื้อนี้ก็ออกมาคนเดียวนะครับ ออกมาสายบ้านหนองหินนะครับ ออกมาบริเวณแถวหลังประปานะครับ ออกมา ก็มีนกขันอยู่ครับบริเวณนี้ ก็จั่งมาลุ้นกันนะครับ หาต้นไทรก่อน อากาศก็ดีครับ บ่ลมนะครับมื้อนี้ จะหาใส่บริเวณสาย แล้วก็แก่บริเวณนี้นะครับ ว่าจะมาบ่ ไปเบิ่งกกแก่ต้นนั้นเบิ่งครับว่ามีมดแดงบ่นะครับ คันบ่มีก็จะใส่ต้นนี้ละ นี่มีมดครับ ใส่บ่ได้ครับ มดแดง ครับ เหยียบแล้วครับ อาจารย์ทุกท่าน เพนียดหลังใหม่หลังนี้ มาตะเขาเหยียบนะครับ ตัวที่สองครับ เพนียดของเซียนรินนะครับ เพิ่นจะมาเอากลับชลบุรีนะครับ เพนียดหลังนี้ นกป่าก็คู่ดีอยู่ครับ นกเสียงกลางครับ นกแถวนี้ก็อยากเหยียบยากแน่นะครับ แต่ว่าก็เหยียบไปแล้วนะครับ นกแถวบ้านหนองหิน แถวป่าป่าครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลายคอนำกันนะครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลายคอนำกันนะครับ นกเสียงกลาง เขาเจ้าก้อนคู่นะครับ คู่หลายอยู่ครับ นกป่าตัวนี้ ผมว่าผมจะใส่กกแก่กกนั่นนะครับ มดแดง เดี๋ยวได้มาใส่กกสะแวง ต้นเดียวๆ ต้นนี้นะครับ นกป่าก็มาแต่ทั้งพุ่นนะครับ บินเข้าต้นรวมเลยนะ จะกงนะครับ นกหวงแก้วหวงถิ่น ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน คู่หลายแท้ ต้นโตเป็นส่งไดนกตัวนี้ คู่คุ้มนกต่อนะครับ นกต่อก็บ่คุ้มปานใดหรอกครับ เพราะว่าประสบการณ์เขาสูงแล้วนะครับ ชั่วโมงบินหลายแล้ว จะบ่คุ้มหลาย คุ้มหลายนกป่าจะตื่นนะครับ ลงลายคอนำกันนะครับ นี่ตับๆ แล้ว เหยียบไหนบ่ เบิ่งนำกันนะครับ ผมก็ใส่ ผมบ่แต่งค้อนนะครับ ผมวางเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพนียดสองทางอยู่แล้ว บ่จำเป็นต้องไปเกาะออกหลาย เกาะออกหลายนกป่าก็อยากพะวงนะครับ บ่เหยียบ ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติของเขานะครับ เหยียบแล้วครับ เบิ่งลายคอนำกันนะครับ นกเสียงกลาง เสียงกลาง ผู้หลายอยู่ครับนกตัวนี้ คามคือหลายแท้ล่ะนก โอ้ คามหลายครับ คามก้นหลาย คู่ดี นกตัวนี้ครับ ลายเสื้อก็สวยอยู่ครับ แต่ว่าออนซอนแต่คามนะครับ คามแคมข้างแคมก้นนี่หลาย แต่เป็นนกต่อนี่หมานนะครับ นกตัวนี้นะครับ ครับ หลังจากใส่ไม้แรกแล้วนะครับ ได้หนึ่งแต้มนะครับ ก็มาถึงไม้ที่สองแล้วนะครับ กำลังหาหม่องใส่ ใส่แถวทุ่งนานี่นะครับ อากาศก็ดีครับ บ่ลมนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวหาต้นไทรก่อนนะครับ มาใส่สุปีแถวนี้ก็เหยียบอยู่นะครับ บริเวณนี้ เหยียบดีนะครับ เอาไปเลี้ยงก็เซียนไหมก็ได้อยู่นี่นะครับ ตัวหนึ่ง เอาไปเลี้ยง 3 ปี 4 ปีเอามาหัด มันบ่เป็นต่อครับอยู่นี่ บ่เป็นต่อนะครับ จุดนี้ครับ ผมก็ใส่กกสะแบงต้นนี้นะครับ จะมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีนกป่ามาบ่ เวลาครับ สายแน่นะครับ กำลังลงกินดิน กินข้าวกินนั่นอยู่นะครับ บ่ทันได้ขันช่วงนี้ เพราะว่าจะขันไปช่วงนึงแล้วนะครับ ครับ ผมจะใส่กกสะแบงต้นนี้นะครับ